เวลาที่ตามกลุ่ม community ต่างๆ ที่เขามีคำถามประมาณว่า เอ่อ ถ้าเกิดผมอยากลองเล่นเกม Souls ดูเนี่ย ผมควรจะเริ่มจากเกมไหนก่อน อันนี้ผมมั่นใจเลยว่าเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย คำแนะนำจะต้องเป็น Elden Ring อย่างแน่นอน เพราะว่ามันก็ไม่น่าจะมี Soulborn ภาคไหนที่น่าจะง่ายไปกว่าภาคนี้อีกแล้วใช่ไหม ซึ่งไอ้คำตอบเนี่ย ถ้าเกิดจะถามผมว่าผมเห็นด้วยไหม มันก็ส่วนหนึ่ง เพราะอย่างน้อยๆเลย นี่ก็เป็นเกม Soulborn ที่ใหม่ที่สุด พวกระบบเก่าๆ พวกปัญหาควบคุมที่ไม่เป็นดั่งใจ อย่างน้อยเลยอะระบบพวกนี้ผมก็ confirm เลยว่าเขาทำได้สมบูรณ์ที่สุดแล้ว แต่ถ้าเกิดจะมองในเรื่องความยากล่ะ การที่จะบอกว่า Elden Ring คือเกมที่ง่ายที่สุด และก็เหมาะกับมือใหม่ที่สุด เรื่องนี้มันจะจริงแค่ไหน อ่า นี่แหละครับ คอนเทนต์ที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้ ซึ่งขอบอกไว้ก่อนนะครับ ว่าวิดีโอตัวนี้เป็นความเห็นส่วนตัวที่มาจากประสบการณ์การเล่นของผมเท่านั้น ถ้าเกิดคุณคิดว่าไม่อะถ้าเกิดมันไม่ถูกต้องอะไรยังไงก็คอมเมนต์กันไว้ได้เลย แต่ว่าก่อนที่จะมารับชมก็เช่นเคยครับ หากคุณยังไม่ได้กด Subscribe ให้กันก็อย่าลืมกดให้กันเบาๆที่ปุ่มด้านล่างคนละหนึ่งครั้ง แล้วก็เช่นเคย วิดีโอตัวนี้ยังคงสนับสนุนโดยร้าน จี พี ยู ทู Shop หากคุณอยากได้คอมสักเครื่องเอาไว้สำหรับเล่นเกมก็ต้องร้านนี้เท่านั้น หากสนใจก็อย่าลืมไปสั่งซื้อกันได้ที่ลิงก์เพจใต้คลิปกันได้เลยครับ เอาละก็ขายของกันอย่างเคยไปแล้วก็มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า มาดูกันว่าสำหรับผมแล้วเกม Souls จาก FromSoftware ทุกภาคเนี่ย ผมจะมองว่า Elden Ring คือภาคที่ง่ายที่สุดและเหมาะสำหรับมือใหม่จริงไหม มารับชมกันได้เลยครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมต้องขอพูดให้ฟังก่อนว่าเกมนี้มันยากง่ายยังไงสำหรับเรื่องนี้เดี๋ยวผมต้องขอเล่าย้อนไปถึงความรู้สึกเมื่อประมาณ สอง ปีก่อน คือสำหรับตอนนั้นในช่วง Day one ที่ผมเล่นเกมเนี้ย ถ้าเกิดจะถามว่าเกมนี้มันยากไหมสำหรับผม ส่วนตัวแล้วผมมองว่ามันค่อนข้างแอบยากประมาณนึงเลย ส่วนเหตุผลมันอาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็น user error นิดนึง นั่นคือที่ผมรู้สึกว่าเกมนี้มันยากในตอนนั้นน่ะ เป็นเพราะว่าเครื่องที่ผมใช้มันค่อนข้างแหลกสำหรับสเปคที่ผมใช้ทำรีวิวในตอนนั้น สเปคจะเป็น Ryzen ห้า สี่หกศูนย์ศูนย์ เอช เอส RAM สิบหก กิกะไบต์ และก็การ์ดจอเป็น จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกห้าศูนย์ ถ้าเกิดจะถามว่าสเปคเนี่ยเล่น Elden Ring ได้ไหม คำตอบคือเล่นได้ครับ ถึงแม้ว่านี่จะเป็นแล็ปท็อป gaming เริ่มต้น แต่ก็ถือว่าไม่ได้แย่ ใน preset Low Setting หรือว่า Medium ด้วยความละเอียดประมาณ หนึ่งพันหกร้อย คูณ เก้าร้อย ก็คือลื่น สามารถเล่นได้แบบ ห้าสิบถึงหกสิบ เฟรมโดยเฉลี่ยแบบสบายๆเลย แต่ว่าด้วยความที่ยังไงมันก็คือแล็ปท็อป gaming แถมบ้านที่ผมอยู่ในตอนนั้นมันไม่มีแอร์บวกกับช่วงนั้นอากาศโคตรร้อน แล้วคือผมเล่นเกมเนี้ยวันหนึ่งเฉลี่ย สิบ ชั่วโมง มันก็เลยทำให้ผมต้องพยายาม save เครื่องนิดนึง เพราะถ้าเกิดปล่อย full load หนักๆตลอดเวลามันอาจจะไม่ดีกับเครื่องในระยะยาว แล้วสิ่งที่ผมเลือกทำก็คือผมปรับภาพเกมเนี่ยเป็น High Setting ด้วยความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ พี แต่ว่าผมเลือกที่จะล็อก frame rate ของเกมไว้ที่ สามสิบ เฟรม ผลก็คือทั้ง ซี พี ยู และก็ จี พี ยู เนี่ยมันทำงานน้อยลง แล้วเครื่องมันก็เย็นลงเยอะเลย แลกกับอาการ Input lag เพราะว่า frame rate และก็ frame time มันไม่ได้ ทำให้สิ่งที่เกิดขึ้นผมรู้สึกว่าเกมเนี่ยมันเล่นยากจริงเลย ฉากโดนรุมก็คือมี Input lag หน่วงกระโดดไม่ไป คือในส่วนนี้ถ้าเกิดถามผมว่าผมพอเล่นได้ไหมมันก็ได้นะแต่มันเป็นความเล่นได้ที่ผมโคตรจะทรมานเลยในตอนนั้นผมก็เลยตัดสินใจเลยว่าเกมเนี่ยคือเกมที่ยากมากเกมหนึ่งเป็นภาคที่ผมเล่นครั้งแรกและผมตายยับหนักที่สุดแต่พอได้มาเห็นคนอื่นเขาเริ่มมีเสียงวิจารณ์กันมากขึ้นว่าแบบภาคเนี้ยมันง่ายเกินมีของช่วยเยอะระบบก็สะดวกพอผมเห็นแบบนั้นผมก็คิดตามว่าเออก็จริงระบบเอื้ออำนวยความสะดวกเนี่ยมันมากกว่าทุกภาคจริงๆงั้นไอ้ความรู้สึกที่ผมคิดว่ามันยากอ่ะอาจจะเป็นเพราะว่าประสบการณ์ที่ผมได้รับมันเป็นเพราะว่าคอมพิวเตอร์มันไม่ดีเฉยๆหรือเปล่าถ้าเกิดได้ไปลองกับเครื่องดีๆที่มันวิ่งหกสิบเฟรมนิ่งๆก็ไม่แน่ผมอาจจะรู้สึกว่าเกมเนี้ยมันง่ายไปเลยก็ได้เพียงแต่หลังจากนั้นอ่ะผมก็ไม่เคยเปิดเกมนี้เล่นอีกเลยคือถ้าเกิดจะถามว่าผมไม่ชอบเหรอเปล่าเลยครับเกมเนี้ยผมประทับใจมากแต่พอลองนึกย้อนไปยังเวลาที่เล่นแล้วเกมแม่งยาวชิบหายเลยนึกแล้วก็เหนื่อยครับผมก็เลยไม่ค่อยอยากเปิด Elden Ring เล่นซ้ำเท่าไหร่จนเมื่อเร็วๆนี้เลยแหละที่พอ ดี แอล ซี มันใกล้เข้ามาแล้วมันก็เลยทำให้กระแสของ Elden Ring นั้นกลับมาบูมอีกครั้งแล้วคือไอ้ที่ผมบอกว่าเวลาที่มีคนมาตั้งคำถามว่าถ้าเกิดอยากเล่นเกม Souls ควรเล่นเกมไหนเป็นเกมแรกคำตอบที่เห็นไม่ว่าจะเป็นกี่โพสต์คำตอบส่วนใหญ่ก็คือ Elden Ring ใช่ไหมผมก็เลยปิ๊งไอเดียนี้ขึ้นมาว่าแบบไหนๆก็ไหนๆแล้วลองไปเปิดเล่นดูอีกสักครั้งสิเพราะยังไงคอมพิวเตอร์ในตอนนี้มันก็สามารถปรับสุดวิ่งหกสิบเฟรมนิ่งๆได้อยู่แล้วดังนั้นปัญหา user error มันก็ไม่น่ามีความง่ายหรือว่าความยากเราก็จะได้เห็นแบบชัดเจนและเรื่องราวที่ผมจะเล่าให้ฟังต่อไปนี้ก็คือสิ่งที่ผมรู้สึกครับ เอาจากที่ผมรู้สึกว่ามันง่ายก่อนเรื่องแรกนั่นคือในภาคเนี่ยมีระบบอำนวยความสะดวกที่มันค่อนข้างเป็นมิตรเยอะคือในเรื่องเนี่ยอันนี้ต้องขอย้อนกลับไปเล่าถึงนิยามเกม Souls กันก่อนคือคุณคิดยังไงกับคำนี้กันบ้างอะสำหรับคำนิยามเกม Souls เนี่ยมันก็อาจจะเป็นเกมยากมอนตีแรงมี mechanic โหดร้ายการตายมีบทลงโทษกับดักเยอะทางไปต่อข้างหน้าไม่ค่อยสะดวกซึ่งไอ้ที่ผมว่าไปเนี่ยถ้าเกิดถามว่ามันจริงไหมผมว่ามันก็จริงแต่มันก็ไม่ใช่ทั้งหมดอะเพราะว่าความจริงแล้วนิยามของเกม Souls ที่ทางผู้พัฒนาเขานิยามไว้ตรงๆนั่นก็คือเกมนี้จะไม่ใช่เกมที่มีอะไรไกด์บอกวิธีการเล่นเช่นว่ามันจะไม่มีลูกศรโผล่บน minimap เพื่อบอกว่าคุณต้องไปทางไหนสิ่งที่คุณทำได้ก็คือต้องลองไปสำรวจไปหาทางไปด้วยตัวเองหรือทางที่สะดวกที่สุดก็คือถามจาก เอ็น พี ซี และก็ตีความจากคำใบ้ที่คุณได้รับส่วนในด้านการต่อสู้เขาก็จะไม่มีการมาเฉลยวิธีการปราบบอสสุดโหดให้เราได้ฟังเป็นเราเองเนี่ยแหละครับที่จะต้องลองผิดลองถูกแล้วก็ฝึกฝนจนกว่าจะเก่งขึ้นบางอย่างมันอาจจะง่ายไปเลยหากเรารู้วิธีสู้ที่แท้จริงแต่ถ้าเกิดไม่รู้เราก็ต้องทนฝึกจนกว่าจะเก่งพอที่จะสามารถเอาชนะหากคุณเคยเล่นเกม Souls มาทุกภาคคุณก็จะเข้าใจ moment นี้ถ้าเกิดจะถามว่าแบบเนี้ยมันคือเอกลักษณ์ของเกม Souls จริงไหมมันก็ใช่ครับเพราะเกมยุคใหม่ก็ไม่น่าจะมีเกมไหนเขาทำระบบยุ่งยากแบบนี้อีกแล้วแต่ว่าแน่นอนครับว่าสำหรับ moment เข้าถึงยากแบบนี้มันก็ไม่ใช่กับ Elden Ring คือคุณหาทางไปต่อไม่เจอใช่ไหมนี่ไงก็มีลูกศรชี้ทางจาก checkpoint คอยบอกทางหรือถ้าเกิดคุณไม่รู้ว่าต้องไปทำอะไรต่อหรือว่าต้องไปทางไหนเราก็สามารถกลับไปยังโต๊ะกลมเพื่อถามที่สำคัญเลยคือภาคเนี่ยมันเป็นภาษาไทยถ้าเกิดรู้แล้วรู้ว่าต้องไปถามตรงไหนแต่ว่ายังไม่เข้าใจ ผมว่ายังไงพึ่งคลิปใน YouTube น่าจะง่ายที่สุดแล้วแหละ ส่วนกับบอสหรือว่าการต่อสู้ ถ้าเกิดจะถามว่ามันยากไหม อันเนี้ยมันก็ยากแต่มันก็มีลูกเล่นช่วยค่อนข้างเยอะ ไม่ว่าจะเป็นการ summon เอ็น พี ซี หรือว่าการ summon ทุลีสงครามมันก็เยอะแยะไปหมด บอสหลายตัวที่คุณเจอแล้วคุณคิดว่าคุณสู้ไม่ไหว อันเนี้ยบางครั้งถ้าเกิดคุณไม่อยากสู้ คุณจะข้ามไปเลยมันก็ยังได้ การเดินทางมันก็ง่าย มีแผนที่ให้เก็บ มี fast travel ที่อยากจะ fast จุดไหนก็ได้อย่างกับ Far Cry คือในจุดเนี้ยคงปฏิเสธกันไม่ได้นะว่าพวกระบบความลากเลือดแบบภาคเก่าๆเขาไม่ค่อยมี เพราะว่าไอ้การที่เขาทำแบบเนี้ยเป็นเพราะว่าเขาตั้งใจอยากให้ผู้เล่นโฟกัสกับเรื่องอื่น ที่ไม่ว่าจะเป็นความสนุกในการต่อสู้ ความยอดเยี่ยมความลึกล้ำของเรื่องราว หรือไม่ก็ไปโฟกัสสำหรับการหาอะไรใหม่ๆ โดยที่ไม่ต้องเสียเวลากับอะไรที่มันไม่จำเป็น ดังนั้นสำหรับเรื่องนี้ถ้าเกิดจะถามว่ามันเสียเอกลักษณ์ไหมมันก็ส่วนหนึ่งแต่ถ้าเกิดจะถามกลับกันว่ามันเหมาะกับมือใหม่แค่ไหน อันนี้ก็ตอบได้เลยครับว่ามันตอบโจทย์ได้ดีสุดๆ ทีนี้จะเล่นไหวหรือว่าไม่ไหวมันก็ขึ้นอยู่กับผู้เล่นแล้วล่ะครับ เพราะหากคุณไม่ยอมแพ้ในการต่อสู้กับเหล่าบอสทั้งหลายไปซะก่อน ยังไงพวกความเอื้ออำนวยความสะดวกแบบเนี้ยมันก็จะไม่ทำให้คุณหงุดหงิดจนอยากเลิกเล่นแน่นอน และเรื่องที่สอง อันนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างชัดเจนเลยว่ามันเหมาะกับมือใหม่ นั่นคือระบบในการฟาร์มมันค่อนข้างง่ายสำหรับเรื่องระบบการฟาร์มเนี่ยจะภาคไหนคือมีหมดครับ อาจจะเป็นการฟาร์มเพื่อทำให้เลือดเยอะขึ้น หรือไม่ก็ใส่อาวุธใส่เวทที่ชอบได้มากขึ้น แต่คุณรู้กันหรือไม่ว่าภาคที่เขาฟาร์มได้หนักหน่วงที่สุดและเห็นผลชัดเจนที่สุดก็คือ Elden Ring เนี่ยแหละครับ เพราะถึงแม้ว่าภาคอื่นมันจะฟาร์มได้เหมือนกัน แต่ทุกอย่างมันก็ยังมีขีดจำกัด ยกตัวอย่างเช่น Dark Souls หนึ่งเนี่ย ถ้าเกิดคุณขยันฟาร์ม soul เพื่อมาอัพ stat เกมนี้มันก็จะง่ายขึ้น แต่ยังไงซะ พวกอาวุธพวกชุดเกราะมันก็ไม่มีทาง โอ พี ในช่วงแรกแน่ๆ โดยเฉพาะกับการตีบวกเนี่ย คือเขาจะล็อกไว้เลย ว่าพวกแร่ทั้งหลายที่มันจะ drop ให้คุณไว้ใช้ตีบวก มันจะต้องฟาร์มในจุดที่เขากำหนดเท่านั้น จะมีก็แต่ Dark Souls 3เนี่ยแหละครับที่มันจะ advance ขึ้นมาหน่อย ในภาคนี้คือคุณจะสามารถตบบอส Dancer แล้วก็ฟาร์มของข้ามขั้นได้เลย แต่ถึงยังไงสำหรับมือใหม่แล้วบอส Dancer กับอาวุธบวกสามมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย คือนี่แหละสิ่งที่เกม Souls ทุกภาคเขาเป็นมาตลอด คือมันสามารถฟาร์มได้นะ แต่ว่ามันยังไม่สุดอะเพราะว่าคิดดู หากคุณจะยอมเสียเวลาฟาร์ม soul ซ้ำๆเป็น สิบ ชั่วโมง เพื่ออัพ stat ให้เพียงพอกับการตบบอสแค่ตัวเดียว จะมองทางไหนมันก็ไม่น่าจะคุ้มเลยใช่ไหม แต่ว่ากลับกัน Elden Ring เนี่ยแหละครับ ที่จะทำให้คุณสามารถเป็นมหาเทพได้ในระยะเวลาอันสั้น แถมในจุดนี้มันไม่ใช่แค่การฟาร์มเงิน แต่คุณสามารถฟาร์มได้เกือบทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเงิน อาวุธ skill และถ้าเกิดคุณพร้อมแล้ว คุณจะกลับไปเล่นเนื้อเรื่องหลักมันก็ยังไม่สาย ผมยกตัวอย่างกรณีนี้เลย บอสรับน้องอย่างอัศวินสีทอง ไอ้บอสตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นมือเก่าหรือว่ามือใหม่ เจอครั้งแรกยังไงก็ตึงมือแน่ๆ เพราะบอกตามตรงว่ามันไม่แฟร์เลยนะ ที่เขามาให้เราเจออะไรแบบนี้ทั้งๆที่เรายังไม่ได้ชินระบบอะไรเลย เพียงแต่ถ้าเกิดเราข้ามไปฟาร์มของนิดนึง ไอ้บอสตัวเนี้ยมันก็ไก่ดีๆเนี่ยแหละครับ แล้วคือไม่ต้องไปฟาร์มอะไรเยอะเลยนะ แค่เราไปเอาม้ามาขี่อะผลลัพธ์ที่โคตรยากมันก็จะกลายเป็นแบบเนี้ยหรือสำหรับการฟาร์มเงินที่เรียกว่า rune เพื่ออัพ stat ในจุดนี้มันก็สามารถฟาร์มได้แบบข้ามขั้นจนคุณสามารถพุ่งไปเวล สี่สิบ ในเวลาอันแค่น้อยนิด สำหรับมือใหม่ที่ไม่รู้ลองทำตามนี้ดู มาถึงเลยพยายามวิ่งสี่คูณร้อยตามลูกศรไปยังจุดวาร์ปจนกว่าเราจะได้ม้ามาใช้ จากนั้นวิ่งมายังจุดที่ผม mark ไว้จุดนี้สำหรับใครที่แผนที่มันยังไม่ขึ้น อันเนี้ยผมแนะนำให้ดูแผนที่ในอินเทอร์เน็ตไปก่อนก็ได้ แล้วคุณก็ค่อยวิ่งเปิด map เอา พอมาถึงแล้วตรงนี้มี warp อยู่ก็ให้เราเข้าจุด warp ไปซะ แล้วเราก็จะถูกส่งมายังจุดนี้ พอมาถึงคุณจะมีทางเลือกในการฟาร์ม rune สองอย่าง อย่างแรกคือตีไอ้พวกมอนลูกกระจอกที่อยู่แถวนั้นซะ มอนแถวนี้ฆ่าไม่ยากมาก ให้ rune เยอะประมาณตัวละพันกว่าๆแค่ว่าต้องระวังหน่อยในการถูกรุม แถมไอ้ตัวพวกเนี้ยมันค่อนข้างตีแรง แค่เปรี้ยงเดียว คุณอาจจะถูกส่งกลับบ้านทางลัดได้เลย ส่วนถ้าเกิดใครที่ไม่ชอบเสี่ยง อยากจะฟาร์ม rune แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์แบบไม่ต้องเสียเลือดเสียเนื้อ อันนี้วิ่งมายังจุดนี้เลยครับ พอมาถึงให้มองลงมา คุณจะเห็นลมที่เอาไว้สำหรับกระโดด ก็ขี่ม้ากระโดดลงมาตรงนี้ แล้วก็เปิด checkpoint ตรงนั้นซะ จากนั้นวิ่งมายังจุดนี้ เราจะเจอกับกับดักเวทมนต์ที่เป็นลูกหินกลิ้งใส่ ให้เราวิ่งวนเพื่อให้กับดักมันลงเหวไปซะ หากทำสำเร็จ หนึ่ง ครั้งเราก็จะได้ rune มาประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย จากนั้นเปิดแผนที่ warp กลับจุด save ล่าสุด แล้วก็ขี่ม้ามาทำแบบนี้วนไป ในจุดเนี้ยผมลองจับเวลาดู เอาที่แบบช้าที่สุดเลยอะยังไงก็ไม่เกิน หนึ่ง นาทีต่อ หนึ่ง ครั้ง คิดเอาว่าถ้าเกิดคุณขยันฟาร์มแล้วแทบไม่โดนหินกลิ้งทับตายเลยอะแค่ หนึ่ง ชั่วโมง คุณจะได้ rune เป็นแสนแบบไม่ต้องเหนื่อยกันเลย ซึ่งแค่นี้มันก็เพียงพอแล้วครับสำหรับการเริ่มต้นที่เราจะสามารถท้าชนได้กับทุกอุปสรรคสำหรับเรื่องนี้ลองตัดสินใจกันดู ถ้าเกิดคุณชอบความท้าทายตื่นเต้นก็ไปตีมอน แต่ว่าก็ต้องระวังบอส แต่ว่าถ้าเกิดชอบเล่นแบบ play safe ได้ตังค์ชัวร์แต่แค่น่าเบื่อหน่อยก็มาวิ่งหลบหินเอา หรือไม่ถ้าเกิดใครที่ขี้เกียจขยันฟาร์มแล้วอยากจะได้เงินแบบก้อนใหญ่ก้อนเดียวเลย ผมเห็นมีคนเขาวิ่งไปหาอาวุธที่มันตีแล้วเลือดออกอะแล้วก็วิ่งไปตบบอสมังกรที่มันนอนเฉยๆไปเลยสำหรับวิธีนี้อาจจะยุ่งยากหน่อยและก็วิ่งนานหน่อย แต่มันก็อาจจะคุ้มเพราะว่าเสียเวลาแค่แป๊บเดียวคุณเอาไปเลย เจ็ดหมื่น กว่า rune ยังไม่นับโบนัสจากไอเทม คือสำหรับต้นเกมแล้วเนี่ย เจ็ดหมื่น rune ผมว่ามันไม่น้อยเลยนะ ยังไงในส่วนของ Rush Farming for Beginner ใน Elden Ring เนี่ยมันมีอีกเยอะเลย อันนี้คุณต้องลองไปหากันดูว่าอันไหนเหมาะสมกับคุณ แล้วก็สำหรับปัญหาที่ผมบอกว่าภาคอื่นเขาทำได้จำกัดอย่างการตีบวกอาวุธเนี่ย แน่นอนครับว่ามันก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับเกมนี้เช่นกัน เพราะว่าในตอนต้นเกมคุณก็สามารถวิ่งทะลุไปฟาร์มพวกแร่พวกธุลีสงคราม พวกอาวุธดีๆมาใช้ได้เลย ขอแค่อย่างเดียวเลย คือคุณต้องรู้แหล่งในการฟาร์มก็พอ ซึ่งเรื่องนี้สำหรับยุคนี้มันไม่ใช่เรื่องยากเลย ทั้งไกด์ตามเว็บไซต์หรือว่าไกด์ตาม YouTube มันมีเยอะจนไม่รู้ว่าจะต้องเลือกอันไหน และในส่วนนี้มันทำให้เกมง่ายขึ้นจริงไหม อันนี้บอกเลยว่าง่ายจริง เพราะว่าในตอนที่ผมเล่นเกมนี้ครั้งแรกเนี่ย ผมไม่ค่อยเข้าใจเกมอะไม่รู้ว่าเนื้อเรื่องมันต้องเล่นยังไงก็เลยฟาร์มไปเรื่อย กว่าจะรู้ว่าต้องกลับมาเล่นยังไงต่อ อาวุธผมก็บวกสิบไปแล้ว แถมเลเวลก็ปาไปแล้วหกสิบ ทั้งๆที่ตอนนั้นอะบอสเนื้อเรื่องมันก็แค่ตัวที่สามเอง สภาพความง่ายเป็นไงก็คงไม่ต้องบอกใช่ไหมครับ ผมถึงได้บอกว่าเกมเนี่ยยังไงมันก็เหมาะกับมือใหม่แบบไม่มีอะไรกังขาทั้งนั้น ส่วนที่เหลือมันก็แล้วแต่ผู้เล่นแล้วล่ะครับว่าจะมี skill play แค่ไหน เพราะว่าในเรื่องการกะจังหวะการหลบหรือว่าจังหวะ parry หรือแม้แต่ชั้นเชิงการใช้ skill และก็ระบบการต่อสู้ ในส่วนนี้คุณต้องฝึกเท่านั้นครับ ส่วนเรื่องการอำนวยความสะดวกของเกมเนี่ย อันนี้เกมเขาปูมาให้เรียบร้อยแล้ว แค่คุณต้องศึกษาเพิ่มเติมนิดหน่อยก็พอ ดังนั้นถ้าเกิดจะถามว่า Elden Ring เนี่ยเหมาะกับมือใหม่ไหม อันนี้ก็ตอบได้เลยว่าไม่น่าจะมีเกมไหนเหมาะเท่ากับภาคนี้อีกแล้ว เอาเป็นว่าถ้าเกิดคุณคิดจะลองเข้ามาเป็นผู้เล่นเกม Souls แล้วคุณไม่ได้มีเกมไหนในดวงใจเป็นพิเศษ Elden Ring เนี่ยแหละครับที่จะเป็นเกมที่ผมและหลายๆคนแนะนำ แต่อ่ะแต่มาอีกแล้ว แต่ว่าถ้าเกิดจะมองในอีกแง่มุมที่ผมเพิ่งเห็นในการเล่นครั้งที่สอง อันนี้ผมก็มีความรู้สึกหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าภาคเนี่ยบางอย่างมันก็ไม่ค่อยเหมาะสมสำหรับมือใหม่ด้วยเช่นกัน ฟังดูมันก็ย้องแย้งมากเลยใช่ไหม แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้อะที่ผมรู้สึกแบบนั้นจริงๆสำหรับเรื่องนี้อันนี้ต้องขอเล่าย้อนไปถึงเกม Souls เกมอื่นก่อน ซึ่งในจุดนี้สามารถนับรวมได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็น Souls แท้ของ FromSoftware หรือแม้แต่พวกเกม Souls Like ของค่ายอื่น ผมว่าความรู้สึกเนี่ยแต่ละเกมมันไม่ค่อยต่างกัน นั่นคือทุกเกมเลยอะต่อให้เราไม่ต้องมาฟาร์มอะไรเยอะ มันก็ยังพอเล่นไหว เพราะทุกเกมที่เป็นเกม Souls มันยากก็จริง แต่มันก็เป็นความยากแบบค่อยๆไต่ระดับขึ้น บอสตัวแรกมันมักจะไม่ค่อยโหดมาก ฉากหรือว่ามอนข้างทางในช่วงแรกอาจจะไม่ได้รุมหนักเกินไป คือถึงแม้ว่าอย่างที่รู้กันว่าเกมพวกนี้คือเกมยาก แต่ก็เหมือนว่าผู้พัฒนาเขารู้ว่ายังไงเขาก็ต้อง warm ผู้เล่น แล้วพอผู้เล่นเริ่มชิน เริ่มรู้ว่าต้องเล่นยังไง เขาก็จะค่อยๆไต่ step ความยากขึ้นไปทีละลำดับ บอสก็จะค่อยๆยากขึ้น มอนกับฉากก็จะค่อยๆโหดขึ้น แต่ผู้เล่นก็จะมีเลเวลที่มากขึ้น มีประสบการณ์มากขึ้น มีของมากขึ้น ทำให้รับมือได้ดีขึ้นกว่าช่วงแรก ถ้าเกิดตีเป็นกราฟความยากก็จะเป็นกราฟที่ไม่แกว่งมากเกินไป แต่กับ Elden Ring ผมว่ามันไม่เหมือนกันเลย อันนี้ผมจะขอพูดในแง่การที่คุณไม่ได้ไปฟาร์มแล้วคุณก็เป็นมือใหม่นะ ถ้าเกิดคุณเป็นมือเก่าหรือว่าคุณขยันฟาร์มมา อันนี้คุณไม่ต้องสนใจกับอะไรที่ผมพูดเยอะก็ได้ นั่นคือผมว่ากราฟความยากของเกมเนี่ยมันค่อนข้างแกว่งไปหน่อย ยกตัวอย่างเช่นบอสตัวแรกของเนื้อเรื่อง ไอ้บอสตัวเนี้ยตีเราประมาณ สามสี่ ทีเราแตกทันทีเลย แต่กลับกันเราจิ้มมันแต่ละที damage มันได้แบบนิดเดียวอะเนี่ยครับความรู้สึกแบบนี้ถ้าเกิดเป็น Dark Souls อะ moment นี้เราจะรู้สึกในช่วงกลางเกมขึ้นไปไม่ใช่ช่วงแรก เพราะว่าในเรื่องบอสตีแรงอ่ะอันนี้ผมไม่ได้ซีเรียสผมชินแล้ว แต่กับบอสเลือดเยอะจนเราท้อเนี่ยผมว่ามันก็ไม่ใช่อ่ะก็จริงอยู่ที่บอสตัวแรกเนี่ยถ้าเกิดเรารู้ว่าเราสามารถ parry ได้มันก็จะง่ายขึ้น แต่คุณอย่าลืมนะครับว่าเนี่ยคือเกมอะไร แล้วกับผู้เล่นหน้าใหม่อ่ะคือไม่มีทางที่จะมา parry กันได้อยู่แล้ว เรื่องนี้ผมเลยคิดว่ามันไม่แฟร์สำหรับมือใหม่เลย ถ้าเกิดจะวัดเป็นคะแนนนะสมมติผู้เล่นทุกคนอยู่ที่เลเวลหนึ่ง ถ้าเกิดเป็นภาคอื่นบอสตัวแรกความยากอาจจะอยู่ระดับประมาณ สามถึงห้า คะแนน แต่กับ Elden Ring ผู้เล่นเลเวลหนึ่งเหมือนกัน แต่บอสระดับความยากดันอยู่ระดับสิบซะงั้น เปรียบเทียบแบบเห็นภาพเลยนะ อันนี้มันแอบคล้ายๆบอส Dancer ใน Dark Souls สาม ที่เราข้ามขั้นน่ะ คือแบบโดน สองสาม ทีตายเลย ส่วนเราต้องตีมันประมาณ สามสิบ ครั้งถึงจะชนะ เนี่ยครับ ถ้าเกิดเล่นแบบไม่ได้ฟาร์ม ผมจะรู้สึกแบบนี้เลยสำหรับ moment เนี่ยเกมอื่นที่ไม่ใช่ Elden Ring เขาก็เป็น แต่ว่านั่นมันคือความรู้สึกในช่วงกลางเกมขึ้นไปอะส่วน Elden Ring ประสบการณ์แบบนี้จะได้เห็นตั้งแต่ช่วงแรกเลย ซึ่งไม่ว่าจะยังไงผมก็มองว่ามันไม่แฟร์ครับ และอันนี้คือยังไม่นับอุปสรรคที่ระหว่างทางเราจะเจออีก ถ้าเกิดเป็นเกมอื่นในช่วงแรกเนี่ยตอนพลาดตายมันจะแบบว่าไม่น่าเลยไม่ทันระวัง ส่วน Elden Ring มันจะแบบบึมบัมพัวพะบวกผักจนอุทานออกมาเลย ว่าไอ้สัตว์เอ้ยเกมนี้มันทำให้ใครเล่นว่าฉากนี้ ผมก็เลยคิดว่าตกลงแล้ว Elden Ring มันเหมาะกับมือใหม่จริงๆหรอ เพราะว่าสำหรับ Soulborn หรือว่า Souls Like เนี่ยมันคือเกมแอคชั่น มันคือเกมที่ค่าความเฉลี่ยความเป็นแอคชั่นมันต้องมี เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนความเป็น อาร์ พี จี ก็ไม่ควรจะเกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่กับ Elden Ring ในช่วงแรกเนี่ยผมว่ามัน ห้าสิบ ห้าสิบ เลย แถมบาง moment ความเป็น อาร์ พี จี อาจจะ หกสิบ แอคชั่น สี่สิบ ด้วยซ้ำไป แต่ก็ยังดีหน่อยที่พอคุณผ่านช่วงแรกมาจนถึงกลางเกมแล้ว อันนี้ระดับกราฟความยากผมว่ามันก็จะค่อยๆ balance กัน สรุปให้สั้นๆเลยนะครับ เกมอื่นเนี่ยช่วงแรกยากแต่อาจจะไม่ได้ยากมาก ผู้เล่นพอซึมซับพอทำความเข้าใจได้อยู่ ช่วงกลางเกมมันอาจจะยากขึ้นจนถึงระดับที่บางคนอาจจะเลิกเล่น ส่วน Elden Ring มาถึงแม่งยากเลยจนหลายๆคนท้อหากคุณเล่นแบบไม่ฟาร์มมาก่อน แต่ถ้าเกิดอดทนผ่านจุดนั้นมาได้ ความรู้สึกมันก็จะคล้ายกับเกมอื่น แต่ว่าในอีกแง่หากคุณไปฟาร์มมาแบบหนักหน่วงแบบที่ผมแนะนำ อันนี้ในช่วงแรกถึงช่วงกลางเกม เกมมันก็จะง่ายที่สุดสำหรับเรื่องนี้คุณต้องตัดสินใจเอาเองครับว่าคุณชอบแบบไหน ถ้าเกิดคุณชอบแบบชิลๆชอบหาข้อมูลก่อน จากนั้นก็ฟาร์มให้เทพแล้วก็ค่อยๆไปตบบอสจนบอสกลายเป็นไก่ ถ้าเกิดคุณชอบแบบนี้มา Elden Ring เลยสะดวกสบายแน่นอน แต่ว่าถ้าเกิดคุณชอบเกมที่แบบไม่ต้องฟาร์มอะไรเยอะ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในระหว่างการเดินทางที่คุณจะพร้อมพัฒนาไปกับมัน ถ้าเกิดคุณชอบแบบนี้ผมแนะนำให้ได้สองเกม เกมแรก Dark Souls 3 เพราะว่าภาคนี้พวกระบบความน่ารำคาญมันไม่ค่อยเยอะแบบภาคหนึ่งหรือว่าภาคสอง ตัวเกมไม่ได้ยากเกินไป แต่ว่าจะเริ่มยากมากขึ้นในช่วงกลางเกม ส่วนเกมที่สอง Sekiro สำหรับเกมนี้คุณแทบไม่จำเป็นต้องฟาร์มเลยก็ได้ ช่วงแรกจนถึงกลางเกมมียากบ้างง่ายบ้างสลับสลับกัน แล้วก็ไปเน้นหนักยากจริงๆเลยในช่วงท้ายเนี่ยครับ ถ้าเกิดคุณเป็นมือใหม่ที่อยากจะลองมาเข้าร่วมวงการ อันนี้คุณลองไปตัดสินใจกันดูว่าคุณอยากได้แบบไหน ส่วนถ้าจะถามว่า อ้าว แล้ว Dark Souls หนึ่ง Dark Souls สอง Bloodborne Demon Souls อะไรพวกเนี้ยไม่แนะนำเหรอ สำหรับ Dark Souls หนึ่ง สอง เนี่ย ผมแนะนำเลยว่าถ้าคุณเป็นมือใหม่คุณอย่าไปยุ่ง เพราะระบบมันตกยุค เล่นแล้วคุณอาจจะหงุดหงิดเลยว่าทำไมเกมไม่เป็นแบบนี้นะ จนคุณอาจจะมองแง่ลบไปเลยก็ได้ ส่วน Bloodborn เกมเนี่ยสนุก แต่ว่าอาจจะไม่เหมาะสำหรับมือใหม่ เพราะว่าวิธีการเล่นมันไม่ค่อยเหมาะสำหรับคนยังไม่มีประสบการณ์ ส่วนกับ Demon Souls เนี่ย ภาพมันอาจจะสวยเพราะว่าเป็นภาครีเมคก็จริง แต่ว่าดีไซน์หรือว่าระบบการเล่นของเกมเนี่ยเขาก็ยกมาจากเวอร์ชัน พี เอส สาม เลย ซึ่งแน่นอนว่ามันไม่เหมาะกับคนที่ไม่มีประสบการณ์มาก่อน ดังนั้นทางเลือกจึงมี สาม ทางครับ ได้แก่ Elden Ring Dark Souls 3 และก็ Sekiro ชอบธีมแบบไหนและก็คิดว่าเหมาะสมกับคุณยังไง ในเรื่องนี้คุณต้องลองตัดสินใจกันดู แต่สุดท้ายแล้วไม่ว่าจะเป็น Dark Souls ภาคที่เก่าที่สุดอย่างภาคหนึ่งภาคที่ห่วยที่สุดอย่างภาคสองหรือแม้แต่ภาคล่าสุดอย่าง Elden Ring ไม่ว่าจะเป็นเกมไหนทุกเกมที่ผมว่าไปมันก็คือเกมที่สนุกแน่นอนโดยเฉพาะกับ Elden Ring เนี่ยมันก็ไม่ได้เทพแค่ในเรื่อง gameplay เท่านั้นไม่ว่าจะเป็นเนื้อเรื่องการเล่าถึงเหตุการณ์รูปแบบของบอสความน่าสนใจเพลงประกอบความอลังการที่น่าจดจำยังไงซะนี่ก็คือเกมเทพที่เหมาะสมแล้วสำหรับรางวัลที่เขาควรจะได้รับและที่สำคัญเลยถ้าเกิดเอาแค่ความคุ้มก็ไม่น่าจะมีเกมไหนที่คุ้มมากกว่า Elden Ring ไปได้อีกแล้วภาคอื่นเนี่ยถ้าเกิดเล่นครั้งแรกก็จะเฉลี่ยประมาณ สิบถึงยี่สิบ ชั่วโมงแต่สำหรับ Elden Ring ขั้นต่ำยังไงก็ต้องมี สามสิบ ชั่วโมงแน่นอนอันนี้คือยังไม่นับในส่วนของคนที่ชอบปลดล็อกแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกนะครับรับรองเลยว่า หนึ่งร้อย ชั่วโมงเกมมันก็ยังไหวเพียงแต่ในวิดีโอตัวนี้เราไม่ได้มาพูดถึงความยอดเยี่ยมแต่ผมแค่มาแนะนำสำหรับคนที่ต้องการเข้าสู่โลกเกม Souls เฉยๆอ่ะผมก็แนะนำสามเกมที่ผมว่าไปครับแล้วถ้าเกิดคุณชอบอันนี้คุณจะค่อยๆกลับไปลองหาภาคเก่าๆมาเล่นเพื่อซึมซับประสบการณ์ที่มันต่างกันอันนี้มันก็ยังไม่สายเพราะสุดท้ายแล้วจะภาคไหนมันก็ไม่ได้ยากเกินความพยายามอะเนาะแค่คุณมีเวลาคุณฝึกฝนแล้วคุณก็เรียนรู้สักหน่อยคุณก็สามารถเล่นเกมนี้ได้แบบสบายๆเผลอๆถ้าเกิดคุณได้ลองเล่นคุณอาจจะไม่ชอบเกมง่ายอีกต่อไปเลยก็ได้สำหรับเรื่องนี้มีเห็นมาหลายคนแล้วครับก่อนหน้าชอบเกมชิลๆสบายๆกันแต่พอมาลองเล่นเกม Souls ปุ๊บทุกวันนี้แทบจะกลายเป็น hardcore gamer กันไปทุกคนเอาเป็นว่าต้องไปลองกันดูครับเลือกภาคที่คิดว่าเหมาะกับคุณน่ะดีที่สุดแล้วสำหรับเพื่อนๆที่เคยเล่น Elden Ring กันมาก่อนล่ะครับคิดว่าภาคนี้เป็นภาคที่เหมาะสมกับมือใหม่จริงไหมอย่าลืมมาแชร์ให้ฟังลงกันในคอมเมนต์ด้วยนะครับ โอเคสำหรับวิดีโอตัวนี้ผมก็ต้องขอจบเอาไว้ตรงนี้กันละกันสำหรับความเป็นมาของคลิปเนี่ยก็แน่นอนครับนั่นคือมีคนถามมาค่อนข้างเยอะบวกกับทีแรกผมแค่อยากเอา Elden Ring เนี่ยมาลองเล่นเฉยๆว่าเครื่องใหม่ผมเล่นได้แค่ไหนพอลองไปลองมาเอ้าเพลินเฉยเลยงั้นก็ลองลากยาวๆทำคลิปไปเลยก็แล้วกันยังไงก็หวังว่าวิดีโอตัวนี้จะสนุกเพลิดเพลินกันนะครับแล้วก็มันน่าจะทำให้คนที่ตัดสินใจจะลองซื้อมาเล่นน่าจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นมันคือเกมที่ดีครับเป็นเกมที่ดีมากเลยแนะนำว่าให้ไปลองเล่นกันรับรองเลยว่าจะไม่ผิดหวังส่วนสำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์ของเกม Souls หรือว่า Souls Like เนี่ยถ้าเกิดอยากดูภาคไหนหรือว่าเกมไหนที่ผมยังไม่เคยพูดถึงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับเอาไว้โอกาสเหมาะๆเมื่อไหร่รับรองเลยว่าผมจะหยิบมาทำให้ดูกันแต่ว่าจะเป็นเมื่อไหร่นั้นอันนี้ก็ต้องรอติดตามชมกันต่อไปครับ เพียงแต่ว่าสำหรับวิดีโอตัวนี้ผมคิดว่ามันน่าจะสมควรแก่เวลากันแล้วเช่นเคยครับใครที่ชอบวิดีโอตัวนี้คุณก็สามารถสนับสนุนผมได้ง่ายๆด้วยการกดไลค์และก็กดแชร์และที่สำคัญเลยคืออย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆที่ผมจะลงในทุกสัปดาห์อย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอตัวหน้าขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็สนุกกับการเล่นเกมสวัสดีครับ